สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มาเจอกับมีนนะคะในช่อง All Things Hair ค่ะสำหรับวันนี้มีนจะมาแชร์ทริคการดูแลและเซ็ตผมดัดนะคะ ง่ายๆที่มีนทำเป็นประจำที่จะช่วยให้ผมดัดเนี่ยสวยเป๊ะนะคะ ไม่แตกไม่พัง ไม่คลายเป็นฝอยขัดหม้อด้วยค่ะ เป็นเรื่องยากใช่ไหมคะที่เราจะดูแลรักษาลอนสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นดัดดิจิตอลดัดธรรมชาติ หรือดัดสปาเพิร์มให้คงสวยเป๊ะเหมือนออกจากที่ร้าน และถ้าไม่ดูแลอย่างดีเนี่ยเรียกได้ว่าลอนที่ดัดมาก็จะคลายตัวไม่เป็นลอน แถมสภาพเนี่ยจะยังแย่ไปจากเดิมด้วยนะคะ ไม่เป็นทรงแล้วยังจะแห้งเสียอีกต่างหาก แต่ก่อนที่จะไปดูทริคการดูแลผมดัดของมีนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้วิธีการแก้ปัญหาผมแบบอื่นๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ช่อง All Things Hair กันนะคะ เวลามีทริคเด็ดๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดกัน สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยเป็นเบสิกพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับผมดัดโดยเฉพาะที่จะช่วยให้ผมดัดเนี่ยอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่มีนใช้ก็คือ Tresemme Wavy Curl Lock System เขาเป็นแชมพูและ conditioner สำหรับคนดัดผมโดยเฉพาะ มีเทคโนโลยี Advanced Set Lock เพิ่มความยืดหยุ่นและยึดเกาะล็อกผมดัดลอนให้สวยเป๊ะ อยู่ทรงเหมือนวันแรกที่ออกมาจากร้านเลย เริ่มจากสระผมด้วยแชมพู จากนั้นจึงค่อยบำรุงผมด้วย conditioner แล้วจึงล้างออก เพื่อปิดเกล็ดผมและช่วยทำให้ลอนผมดัดอยู่ตัวสวยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะซับน้ำส่วนเกินออกให้ผมหมาดนะคะ โดยผ้าไมโครไฟเบอร์ ใช้การขยำผ้ากับผมนะคะ แบบนี้ไม่ถูไปถูมานะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ นั่นคือการจับลอนให้สวย มีนจะใช้ตัวนี้ค่ะ Tresemme Wavy Curl Lock System Mousse Cream นะคะ บีบมูสใส่ฝ่ามือ แล้วขยำมูสกับผม แบบนี้ ยกเว้นบริเวณโคนผมนะคะ มูสครีมตัวนี้เนี่ย จะช่วยทั้งบำรุงผมที่แห้งเสียจากการดัดลอนเนี่ย ให้กลับมานุ่มลื่นสุขภาพดีนะคะ แถมลอนที่ได้เนี่ยจะสวยเด้งไม่แข็งทื่ออีกด้วยค่ะ ทริคของมีนนะคะ คือใช้หวีแปรง แปรงเพื่อให้ได้วอลลุ่มพิเศษ โดยใช้แปรงรูดไปบนเนื้อผม โดยโค้งแปรงบังคับปลายผมให้งุ้มเข้าแล้วขยำค่ะ เพิ่ม volume มากขึ้น โดยแบ่งผมส่วนหน้าออกมา เราจะม้วนผมส่วนหน้าโดยใช้แปรง ลูดหวีลงไปบิดปลายด้ามขึ้น ให้ผมห่อม้วนด้ามแปรงเอาไว้ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแบบเบามือนะคะ เดี๋ยวมีนจะใส่มูสเพิ่มอีกนะคะ แต่ว่าจะใส่เฉพาะช่วงปลายผม ขยำลอนนะคะ จากด้านล่างขึ้นด้านบนแบบนี้ เพื่อที่จะให้ลอนเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็จะใช้นิ้วมือเนี่ยร่วมด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วขยำขึ้นไปเพื่อให้ลอนชัดมากยิ่งขึ้น ตัวมูสครีมเนี่ยซึมไวมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย แถมยังมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไดร์ผมกันต่อเลย การเลือกใช้ไดร์เป่าผม ควรเลือกใช้ลมเย็นร่วมกับการใช้ diffuser เพื่อกระจายลมให้ทั่วและไม่ทำให้ผมลอนชี้ฟูค่ะ ใครสนใจ TRESemmé Wavy Curl Lock System สามารถหาซื้อได้แล้วในราคาหลอดละ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ที่ร้านวสันต์เท่านั้นนะคะ